วันนี้เป็นวันสบายๆ เรามาทำคอนเทนต์แบบเป็น vlog นิดนึงนะครับ วันนี้เรามากับ McLaren Club Thailand ก็จะไป Track Day กันครับที่พีระเซอร์กิต
วันนี้เรามาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง
อ่า
อ่า มีรถประมาณ สามสิบ กว่าคันนะครับ งานนี้คือ exclusive มาก เพราะว่าเราจะต้องเป็นเจ้าของ McLaren เท่านั้นเนาะ แล้วก็ซื้อจาก
ก็คือ
McLaren Thailand ด้วย วันนี้ก็จะไปทำกิจกรรมสนุกๆกัน เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศนะครับ
นี่ก็ระหว่างเดินทางนะครับ ไปพีระเซอร์กิตเราก็จะไปกันเป็นขบวนอย่างนี้ ขับแบบเรียบร้อยเรียบร้อยไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เร็ว ใช่ไหม
ใช่ นี่ร้อยเดียวเอง
อ่าเราก็จะมีช่างภาพคอยตามเก็บภาพไปเรื่อยๆ
ควรชะลอนะครับช่างภาพถ่ายรูปนะครับ
Few moments later.
วันนี้เราก็ถึงพีระกันแล้วนะครับ ที่ที่เราคุ้นเคย ตอนนี้ก็ทำอะไรพี่บอม
ถ่ายรูป rolling shot
ก็ดูสนามไปด้วยแหละสำหรับคนที่ไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่ น่าจะได้ภาพสวยๆเยอะเลย
อืมสำหรับใครที่ไม่เคยมาพีระก็เนี่ยแหละครับพีระเดี๋ยวพารอบๆอันนี้ไปเราถ่ายรูปเราถ่ายรูป
คนสุดท้าย
อันนี้เดี๋ยวเข้าพิทไปแล้วเดี๋ยวไปฟังเขา brief กัน น่าจะมี instructor สอนอะไรบ้างบางอย่างไม่รู้มันจะสอนอะไร
เออเดี๋ยวลองไปดูกันว่าเขาจะสอนอะไร
เราลองไปดูกันครับ ไป
Few moments later.
โค้งแรกเป็นโค้งที่น่ากลัวที่สุดครับ เราเล็งต้นไม้เข้า apex เหยียบสุดแล้วมันยัง traction ยังทำงานอยู่ นี่เบรกหนัก ยูเทิร์นกดสุด กดสุดไม่ออกเห็นไหมครับ
นี่เราเบรกเยอะหน่อย เบรก ยกเบรก เราจะไม่ปีนแล้วนะครับ ว่าเปลืองรถ กำลังมีสมาธิอยู่ก็เลยแบบไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ ก็สนุกดีครับ ไม่มีโอกาสได้มา track อย่างนี้บ่อยๆเราพยายามไปแบบไม่ค่อยเสี่ยวมากนะ ไม่เหมือนรถแข่งครับที่จะแบบไปเต็มต้องไปให้สุด อันนี้มันแบบมันไม่จำเป็นนะครับ ใจหนึ่งมันก็อยากจะไปเต็มแต่แบบเสียดายรถ เดี๋ยวเราได้ออกเป็นคันแรกครับ
แต่น้ำมันจะหมดแล้วนะครับ <laughs> ไปก่อนไปก่อนรอบนี้
มีคนแล้ว
วู้ฮู้
ไอ้เหี้ยเร็วสัสน้ำมันหมด
น้ำมันหมด
ตอนนี้คืออยากได้เบลห้าจุด ไม่ก็สี่จุดมากเลย ตัวแม่งดิ้นไปหมดแล้ว บอกเขาว่า <laughs> เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันกัน
Many hours later.
วันนี้มาเนี่ยกินข้าวที่ร้านอาหารโรงแรมก็จะเป็นจัดงานปาร์ตี้
รางวัล
ก็เดี๋ยวขอประกาศ รางวัลนะครับ ที่สามครับ วิ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ คุณโอมครับ
Best Lap นี่คือวิ่งเร็วสุดในสนามที่สอง หนึ่งจุดหนึ่งสอง คุณโอม ได้รับสองรางวัลเลย ไม่แบ่งมาพี่น้องนั่งกินอยู่คนเดียว
Few moments later.
ยังไงนะครับ เป้าหนึ่งถ่ายเป็นหลักฐานไปแล้ว กี่เป้า เป้าเดียว
เดียว
เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
หนึ่งผมออกแล้วพี่จะออกก็ออกเลย ผมออกแล้วเนี่ยผม หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
อ้าว
อ้าว เมื่อกี้ถ่ายคลิปไว้ด้วยอ่ะมีหลักฐาน แต่พี่เลยพี่
<laughs> ไงครับ
เมื่อกี้ปาร์ตี้กันครับ
ตอนนี้ จีสองเก้านาที
กินไวน์ไปไม่รู้เท่าไหร่
กินอย่างเยอะ
เมากันหมดทุกคน แต่ก็สนุกมาก
โอเค งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้
เจอกัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายต่อ
เหลือจะจัดตัดจบเลย
เดี๋ยวว่ากัน ไปแล้วครับ นอนก่อน
ครับ บ๊ายบาย